เลขนำโชคงวดวันที่หนึ่งตุลาคมให้เลขเด่น หนึ่ง สอง เลขชุดสองตัว หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองเก้า สองศูนย์ สองสาม สองสี่ หกเก้า หกศูนย์ หกสาม หกสี่ ในงวดวันที่สิบหกกันยายนเลขชุดสองตัว สองหนึ่ง เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน หนึ่งสอง เลขชุดสองตัว สี่หก เข้าสองตัวล่าง คนชี้โชคงวดวันที่หนึ่งตุลาคมให้เลขเด่นบน หนึ่งห้า ชุดสองตัว หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ชุดสามตัว แปดหนึ่งสาม สองหนึ่งเจ็ด ล่างให้เด่นสี่กับหก ชุดสองตัวล่าง สี่ศูนย์ หกศูนย์ สี่แปด หกแปด ปกนิตยสารลาภลอยงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด ห้า นำเลขเด่นในตารางปกนิตยสารลาภลอยจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดศูนย์